ก็คงเปิดไปได้ละค่ะ เพราะกุญแจล็อกค่ะ
อืม ปกติเด็กต้องเข้าทางนี้ใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่ปกติ แต่ก็รุ่นสมัยไหนยี่สิบสามสิบปีห้าสิบปี ประตูนี้มันต้องเปิด
อืม
เนี่ยประตูล็อก
ไม่ได้ใช้เนาะ
ไม่ให้ใช้
จากตรงนี้นักเรียนเคยเข้าได้ พอมาถึงวันนี้นักเรียนเข้าไม่ได้แล้ว เพราะเขาปิดประตูตาย
ตั้งแต่หนูเรียนมาสามสิบกว่าปี เพิ่งจะมีคุณครูคนนี้เข้ามาค่ะ ก็ปิดโดยไม่รู้สาเหตุเลย ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันค่ะ ประตูมันก็ใหม่ๆมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอะค่ะ
ไม่ได้ชำรุด
ไม่ได้ชำรุดค่ะ
ไปส่งหลานเนี่ยนะ
ค่ะ
ต้องจอดรถข้างนอกก็ไม่ให้เข้าต้องเดินออกไปพาหลานไปไปส่งทางใน ถ้าปล่อยเด็กเข้าไปเฉยๆก็ไม่ได้อ่ะหมามันดุอ่ะ หมาแม่ลูกอ่อนนะ
อืม
ไปร้องเรียนถึงกันจอมพลัง แล้วเขาบอกว่าไม่มีใครสามารถที่เอาเขาออกได้
อืม
ครูแขคนนี้
อืม
แล้วพ่อแม่ผู้ปกครองส่งมาต่างก็สมัยไหนต่อสมัยไหน อย่างอย่างก็รุ่นป้ายังยังโดนได้เรียนนะจ๊ะอายุหกอายุหกสิบสี่แล้ว
อืม
โรงเรียนเนี่ยมันเกิดมานานแล้ว
อืม
ถ้ามาเจอครูรุ่นนี้ มันเป็นอะไรเกิดขึ้น
อืม
กีฬาในโรงเรียนก็ไม่มี กิจกรรมในโรงเรียนเคยมาเล่นกันมาอะไรกัน มันก็ไม่มี
อืม
แล้ววันแม่วันนั้นป้าไปเห็น โอ้โหทำกันน่าสังเวชใจ ลูกป้าสามคนหลานอีกคนหลานคนเล็กตอนนี้อายุยี่สิบสามแล้ว ที่ออกไปจากตรงนี้เขาก็เล่นกีฬาฟุตบอลอะไรของเขาเขาก็ไปแข่งแต่ก็ครูคนนี้เข้ามาเนี่ยสองปีหรือสามปีอะไรป้าไม่เคยจำ
อืม
แต่ละรายการตรงนี้จบปิดหมด
อืม
ปิดกั้น
อืม
เขาพูดได้ว่าจะไปเรียนที่ไหนได้ก็เชิญไม่ได้กินเงินผู้ปกครอง
อืมเขาพูดอย่างนี้เลยเหรอคะ
อ่ะ
ใครเป็นคนพูดคะ
ครูแข
พูดอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่บอกจะไปเรียนที่ไหนได้ก็เชิญ
อืม
ไม่ง้อ
อืมหลังจากที่ทำการปิดประตูเหรอคะ
อีตรงเนี้ยเขาปิดมาหลายปีแล้วเราเรียกร้องกันมานานแล้ว
อืม อืม
พอนี้มันเกิดเหตุเราก็อยากจะร้องเรียนว่าให้ประตูเนี้ยมันเปิด
อืม
ให้เปิดให้เปิดประตูนี้อ่าถ้าเปิดประตูนี้ อย่างยายน่ะ ไปส่งเด็กถึงศูนย์เลย
อืม
เนี่ยมันเกิดปัญหาจากไอ้ประตูนี้เนี่ย
อืม
หนูแค่อยากรู้ว่าบุคลากรทางการศึกษาเขามีการ แก้ปัญหาแบบนี้เหรอที่ว่าไม่ไม่อยากเรียนก็ออกไป คุณครู ไม่มีเด็กในในในโรงเรียนไม่มีเด็กครูก็ได้เงินเดือนปกติ มันแก้ไขได้แค่ปัญหาแค่นี้เหรอคะ
ทางคุณครูเนี่ยได้พูดกับผู้ปกครองว่ายังไงนะคะพี่
เขาบอกว่าอย่าอย่างการกระทบกระทั่งกันวันนั้นใช่ไหมเขาก็พูดขึ้นมาว่า ไม่เป็นไรหรอกถ้าอยู่ไม่ได้ก็ออกไป อยู่ไม่ได้ก็ย้ายไปเลยถ้าปัญหามันเยอะก็ย้ายไป มีคลิปค่ะ
เขาพูดแบบนี้เลยเนาะ ค่ะผอคะในส่วนของที่ทางผู้ปกครองมาร้องเรียนว่าประตูปิดมานานเนี่ยไม่ให้เข้ามายังไงคะสาเหตุ
ก็สาเหตุต่อเนื่องมาจากโควิด สิบเก้า นะคะ เราก็ป้องกัน คือเรา ปิดเปิดประตูทางเดียวนะคะ ที่จะให้เด็กเข้ามาเพื่อความปลอดภัยของเด็กช่วงนั้น พอหลังโควิด สิบเก้า เขาเปิดอิสระแล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่ยิงกาด เราก็ นึกถึงความปลอดภัยของเด็ก แล้วก็มีนโยบายจากสพฐบอกว่าสถานศึกษาเป็นสถานปลอดภัยนะคะ เราตอนนี้เราอนุญาตให้ผู้ปกครองอ่ะมารับส่งเด็กได้ แต่ไม่ให้ขับรถเข้ามาข้างใน คือจูงลูกหลานของตัวเองเข้ามาส่งถึงโรงเรียนได้นะ แล้วมีครูเวรยืนอยู่ประตูปิดเปิดเป็นเวลาค่ะ
แล้วเห็นชาวบ้านเขาอ้างว่าเวลาเข้ามาส่งนี่ถูกหมากัดแล้วไม่มีคนรับผิดชอบมันมันยังไงคะ
มีค่ะ หมาเนี่ยหมาเนี่ยเป็นของชาวบ้านที่เขามาปล่อย ทีเนี้ยมาปล่อยปุ๊บ โรงเรียนก็มีอาหารที่เหลือ แล้วก็เราก็ให้อาหารหมา แล้วก็อยู่อยู่อยู่ที่โรงเรียนไม่ยอมไปไหน คุณครูจะดูแลอยู่ตลอดเรื่องของหมานะคะ โรงเรียนรับผิดชอบค่ะ เรื่องของหมานะคะ ก็คือยืนยันว่าถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของสุนัข เราก็จะทำกรง พอทีทีนี้มันก็บานปลายเราก็เราเราก็ถือว่า อะไรอะมันมันมันควบคุมไม่ได้
ค่ะ
ความคิดของคนอะไรของคนเราควบคุมไม่ได้
ค่ะผอคะเห็นเมื่อวานมีการพูดคุยไปแล้วใช่ไหมคะว่าให้ย้ายเด็กไปเรียนที่ไหนนะคะ
ที่วัดถ้ำทองท่านนายกค่ะ ท่านนายกเขาก็เลยบอกว่าขออนุญาตผอ.บอก ในเมื่อผู้ปกครองกับครูนะบางส่วนนะคะที่คุยพูดคุยกันไม่เข้าใจคือยืนยันเลยนะโรงเรียนเราครูเราอ่ะ ให้อนุญาตให้เข้ามาได้แต่ผู้ปกครองเขาก็บอกว่าครูไม่อนุญาตให้ มาส่งในเขตโรงเรียนไม่ให้เดินเข้ามารับส่งไม่ไม่จริงอะค่ะเราก็ยืนยันว่ามันไม่จริงคุยเข้าใจ คุยคุยให้เข้าใจตรงนี้นะคะเราไม่ได้ห้ามแต่ห้ามขับรถเข้ามาอย่างเดียว นะ
ผู้ปกครองเนี่ยได้กล่าวอ้างมาว่าทางอาจารย์ท่านหนึ่งในโรงเรียนได้พูดออกไปว่าในแนวว่าอยากไปเรียนที่ไหนก็ไปเลยเนี่ยสาเหตุมันเป็นไงคะ
อ๋อวันนั้นนะคะมีการประชุมผู้ปกครองศูนย์และนายกท่านก็อยู่ด้วยนะคะนายกผอผอ.กองการศึกษาก็มาอยู่ด้วยแล้วก็คุณครูทุกคนของโรงเรียนเราก็อยู่ด้วยแล้วผู้ปกครองศูนย์ก็มานะคะมาแล้วมีวิวาทะกันนิดหน่อยแล้วก็เอ่อพอ ช่วงนั้นนะคะผู้ปกครองก็บอกว่าผมไม่ศรัทธาครูโรงเรียนนี้แล้วชี้กราดไปหมดเลยนะคะแล้วก็ครูด้วยความบันดาลโทสะนะคะครูก็ผมอะ
อืม
จะย้ายพรุ่งนี้จะย้ายจะย้ายเด็กไปที่อื่น นะคะ แล้ว อืมครูครูคนหนึ่งก็ กล่าวว่าเออจะย้ายไปไหนก็ไปเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยด้วยความบันดาลโทสะนะคะคือเอาลักษณะนี้ถ้าคุณครูเขาพูดอะไรผิดพลาดไปนะคะหรือผอ.ได้พูดอะไร ผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ
อืม
คือไม่มีเจตนาที่ที่จะ ทำร้ายอะไรนะขอให้เข้าใจตรงนี้ว่าคุณครูทุกคนมีเจตนาดีกับโรงเรียนกับชุมชน
อืม อืม
นะคะ